มาแล้วกูกูไปนั่งไปนั่งเร็วกูแล้ว
เดี๋ยวก็ล้ม
ให้เขามา
ระวังล้ม
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อะไรเป่าเป่า
เป่าแล้วเร็วเป่าแล้วเร็ว
อ้าวมาแล้ว
เอ้
กินถาดเดียวเหรอ
แต่แดดเดียว
อ้าวไม่กินของถาดอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะยาย
ไม่พอกินเหรอ ไม่พอกินเหรอลูก
เห็นตาวิ่งงับเข้ามาบ้านแล้วนี่แอบดูยายนะตาว่า
แกเรียกแคปแบบว่าเหมือนบ้านไฟไหม้นะ งั้นกัน
แล้วไหนอะไก่ไก่อันเนี้ย
ไม่ล้างมือเลยอ่ะ
แม่ทำไมไก่มันไม่กรอบอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
แกงเผ็ด
แม่เลือกแบบไก่ไม่กรอบ
รูปเลยอ่ะ
เลือกไม่เป็น
แม่สั่งให้ไก่
ไก่กรอบแบบนี้
แม่สั่ง เค เอฟ ซี แล้วพ่อก็ไปเฝ้าเอาเบอร์มันแล้วแม่ก็รีบรีบขึ้นไปข้างบน
มีอะไรมอบเปล่า
เออลองกินไหม
เออมีของมอบ
ไก่
แม่นี่ก่อนมอบก่อนมอบ
มอบมอบ
ถ้วยรางวัล
ไม่มีไม่พ่อไม่มี
ตาตาเลยตา
ยาย
ของเร็ว
เร็ว
เร็วของเร็ว
เร็วมา
กัปตันกินอะไรครับ
ยายวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรให้เลยนะมอบตังค์
กินอันนี้เหรอ
พ่อ
มอบตังค์
พ่อเป็นคนร่วมร่วมร่วมรับมอบ
อันนี้อ้าวที่เป็นปลาใหญ่ไม่เห็นได้ล่ะ นู่นหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นเป็นไฟปกติแบบนี้
อ้าวฉันบอกว่าครบนะเขาบอก
นี่อันนั้นแหละเป็นปลาใหญ่อันนี้แค่นั้นล่ะ
ฉันบอกว่าครบนะบอกครบ
ไหนถ่ายรูปหน่อย
ฉันจับไม่ได้ข้างในข้างล่างเป็นไง
เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยสิ
ยาย
อ่ะให้ตรงถ่าย
ยาย
นี่ถ่ายวิดีโอ
ยายมาหมีซื้อหมูมาฝาก
ถ่ายรูป
อันนี้อะไร
นั่นกูถ่ายรูปให้มันมีก่อนนะมีกูกู
กูถ่ายรูปให้แม่หน่อย ริวมา
ตาตาแกะเอง
ริว
อ่ะแกะแกะเอง
ดูดูหมูดิ
พี่ริวหายไปไหนวะพี่ริว
อ่ะตามมา
กัปตันกีตาร์มา
กัปตันมา
กัปตันกีตาร์เร็ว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 ตันมานี่
น้องบังหน้าน้อง
อ่ะอ่ะแล้วทุกคนยืนตัวตรงหน่อย
ยังยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งลูก
มองกล้องหนึ่งสองสามยิ้
ยิ้มเลยยิ้ม
มยิ้ม ยิ้ม โอเค
อ่ะไหนเอาหมูมาเร็วไหนหมู
อ่ะหมูหมูมั่ง
เฮ้ยหมู พี่บอกเหรอ
หมูอุ้มไม่ไหวมันหนักอ่ะ
อากับตันอุ้มหมูให้ยายหน่อยเร็ว
โอ้โห
ช่วยแกะช่วยแกะเลยแกะเลยกู
ไปซื้อที่ไหนเนี่ยลูก
ไปเอามาพี่หนิง
ตายแล้ว
นี่เอามาแล้ว
เอาถั่วมาให้แล้ว
กูใส่น้ำแข็งแล้วนะปู่
มันจะได้ถ่าย
ตายแล้วลูก
แกเค้กต้องเอาไปใส่ตู้เย็น
ยายจะกินเค้กยังเดี๋ยวมันละลายมันเป็น
ยัง กินพิซซ่าก่อน
แกเอาไปใส่ตู้เย็นก่อน
กันไกลมาก่อน
แม่แม่บอกให้สั่งถาดใหญ่ถาดเดียวแล้วแม่บอก
เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าตาของยายแล้วนี่ไง
กันไกลลองลองกันไกลลูกเดี๋ยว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 ยายอ่านบางนี้ทำให้
ถามว่าถาดเล็กถาดใหญ่ถาดกลางถาดถาดใหญ่ก่อน
แม่บอกว่าถาดใหญ่แค่นั้นเองไม่ได้พูด
เราจะเอาบางกรอบกับ
ไปมาเมื่อไหร่กู
แล้ววัน
ยายไปดูหมูแล้ว
ยายตัดตัดเชือกก่อนยายหาเชือกไกลอยู่
หมูตัวใหญ่มากเลย
ไหน
โอ้ยน่ารักเว้ย
ไหน เฮ้ยอยากได้
ตา
หมูให้แล้ว
จะเอาไว้ฉันทำไม
หมูตัวใหญ่เลยนะ
จะบ้า
ไว้หน้าทีวี
ป้าไปเปิดไฟดิมัน
วาย
หมูตัวใหญ่เลยอ่ะ
เปิดเปิดไฟตรงนี้ดิ
หรอ
ตาตาเปิดไฟลูก
ให้ยายอากัปตันอุ้ม
โอ้ยน่ารัก
ซ้ายสุด
สิกัปตัน
จัง
ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
อุ้ม อ่ะเร็วกัปตันอุ้มแล้ว
ซ้ายสุด
เอาออกไม่ได้
อุ้มแล้ว
เอาออกมาก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
แล้วไม่อุ้มให้ยายอ่ะ
ต้ามา
เรายังเด็กดู
ต้ามานั่งนี้
เราไม่โต
พ่อยองหน่อย
ไหนกัน
ต้าไปอยู่
ไหนกัปตันบอกว่าจะ
ถ้ายืน
ใกล้
ให้ยายนะ
ยืนแล้วหัวขาด
อ่ะนั่งลงแล้ว
มันไม่ได้
อ่ะนั่งลง
อ่ะ
ไหนอะไรอ่ะ
ปู่มา
โอ๊ย
ชิดหน่อย
ไหนแล้วใครจะให้อะไรอ่ะตามมาตายกมาสิตายกเร็ว
ต้า หนึ่ งสองใส่หมูหน่อย
ยกให้ยายยกยกยกหมู
ต้าหันหน้ามา
อย่าบังอย่าบังอย่าบังกล้องดิ
อ่ะหันหน้ามานั่งนี่
นะครับ
หน้าไปหากล้องลูก
อากัปตันยกมาสิยกยกเร็ว
หนึ่งสองยิ้มหน่อย
สองสาม
หมูยายเกิดปีหมู
ยิ้มต้า
ยิ้มได้ยิ้ม
ปีนี้ปีนี้อายุยี่สิบหกแล้ว
น่ารัก
นี่ หมูน้ำลายหยดลงไปที่มือยายเลยหมูเนี่ย
แกเอาเค้กไปแช่เย็นยัง
อ่ะกีตาร์ปิดคลิปดิ
มันมันจะไหลออกมาแล้วเค้กเริ่มละลาย
อ่ะกีตาร์ปิดคลิปเร็ว
ปิดคลิปทำงาน
เร็ว
กีตาร์ปิดคลิปดิ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ๆลูกยายยายถ่ายรูปเร็ว
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย